ไก่ จันทร์จวงเปิดใจ ไกรสรฟ้องปมระอุเทปลับ ไม่โกรธเพชรยังไงก็หลาน พี่เขยครับฟ้องน้องเมียปมเทปลับระอุ หลังจากที่ปุ้มไกรสร แสงอนันต์ครับสามีของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ ออกมาเผยว่าเตรียมที่จะฟ้องร้องไก่ จันทร์จวง ดวงจันทร์น้องสาวของพุ่มพวงดวงจันทร์ กรณีที่เอาเรื่องส่วนตัวปมเทปลับมาชี้นำในสื่อโซเชียล ทำให้ได้รับความเสียหายจนดราม่าทัวร์ลง โดยเจ้าตัวประกาศฟ้องร้องน้องภรรยา ผู้สื่อข่าวครับได้ต่อสายตรงถึงไก่ จันทร์จวง ดวงจันทร์ถามถึงประเด็นดังกล่าว นักร้องสาวนะครับเผยว่าไม่อยากคุยไม่อยากต่อยอดให้เขา จริงๆเรื่องทุกอย่างมันควรที่จะจบลงตั้งแต่สิ้นเดือนมิถุนายนแล้ว แล้วเขาจะมาฟ้องร้องอะไรเพราะว่าตนไม่ได้เป็นคนโพสต์ถ้าจะฟ้องก็ให้ไปฟ้องคนที่โพสต์ลง YouTube เอง ส่วนกับข่าวเรื่องลิขสิทธิ์เพลงของพี่พึ่งที่เราออกมาพูดเขาคงคิดว่าเราไปหักหน้าเขา คืองานที่จัดมันไม่ได้ละเมิดอะไร คนที่จัดเขาทำให้พี่พึ่ง เราก็แค่พูดให้ความกระจ่าง จะมาว่าเราเข้าข้างคนอื่นไม่ใช่เราแค่ปกป้องคนที่ทำให้พี่สาวของเราเท่านั้นเอง นักข่าวครับได้ถามว่าทราบเรื่องที่เขาเตรียมฟ้องเราหรือยัง ไก่ จันทร์จวงนะครับบอกว่าก็เห็นเขาจะฟ้องคนไปทั่ว ที่ไม่อยากพูดเพราะว่าไก่ไม่อยากที่จะสร้างปัญหาให้กับครอบครัว ยิ่งเราพูดก็เป็นประเด็นคนก็จะไปขุดเรื่องของครอบครัวเราขึ้นมาอีก ขุดเอาพ่อแม่เรามาด่า ส่วนกับน้องเพชรเราไม่ได้มีปัญหา ยังรู้สึกว่าเพชรเป็นหลาน เราเข้าใจว่าน้องเพชรเป็นคนกลางคงจะออกมาอะไรเยอะไม่ได้อันนี้เราไม่โกรธส่วนในเรื่องที่เขาจะฟ้องไก่คิดว่าเขาคงอยากที่อยากจะให้เราออกมาขอโทษ ซึ่งก็ไม่รู้จะขอโทษอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไร แต่ถ้าเขาจะฟ้องเขาจะฟ้องเราเรื่องอะไร ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวอยู่แล้ว ถึงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นใครติดต่ออะไรเข้ามาไก่ จันทร์จวง ดวงจันทร์กล่าวทิ้งท้ายครับ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับของไก่ จันทร์จวง ดวงจันทร์น้องสาวของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครับที่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเอาไว้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ